ป๊าด คุณยายโสวัสทำไมสวยจังเลยคะ
เสริมสวยที่ค้าบาง
ป๊าด พี่เตาทำผมให้พี่น้อง
เสริมสวยที่ค้าบางสิ
เสริมสวยสิคะ
บาเด้อ
คุณยายโสบัสนะคะไม่ขึ้น ผมทรงนี้คือเจ้านะแม่ ดูเรียบหรูดูแพงเด้แม่
แม่น
อิหยังก็ถูกนะผม
เรียบหรูดูแพง
เฮ็ดผมอิหยังอะ
ฟาร่า
ศาลา
ผมยังก่อแม่
ผมฟาร่ามาดู
ผมยังก่อแม่
ศาลา
เออ
ซาลากินยาอันพาราตัวนั้น
ฟาร่า
ยาแก้ไอตัวนั้น
ฟอฟันแม่ฟาร่า
แม่นอยู่ เนาะ
ฟาร่า
ฟาร่าเคียบา
ตะกี้เจ้าก็บอกอีอีนางเล็ก
ฮะ
เจ้าตะกี้ก็บอกอีนางเล็ก
เอา
อิหยัง
เอาอีนางเล็ก
ดอกข้างเอาผู้นั้นผู้นี้
เอาตะกี้
โอ้โหผมลดสามมืออั่นสิวิดมือนี่บ่มันก็คืน
เนาะแต่ว่าบ่
มันขึ้นไว้อีหลี
เออเชื่อข้อยโลดคืนก็สร้างหัวมันค่อย
ผมเรา
เออแต่ว่าอั่นใดพ่อใดอันพ่อใดเล่มไปให้เรา
มันก็สิเออ เออ มันก็สิไคกว่าเก่า
ผู้บ่าวสิบ่หลงซะติแม่บัดนี้
เฮ้ยเหรอเนาะ
ว่า
เราให้ว่าอุกอังอยู่นี่ผู้ชายห่วง
อุกอั่งผัวบ่มี
ผู้ชายไปเฝ้า
อืม
ผู้ชายไปเฝ้าแล้วบัดนี้
หาหยังบัดนี้แม่
ถ้านับไปนำบักหนึ่งมันก็เครียด
เฮ้อหาเกิบ
ไป
ลูกฟ้อน
มันก็ไปนำบักช่วยมันก็มาบอกข้อย
เออ
บอกว่า
บอกว่าอย่าไปนำเขา
เออ
คันไปแล้วข้อยสิบ่อั่นมาหาเจ้า
เออ
ข้อยสิบ่อั่นพบเจ้ามันเว้า
เจ้าเชื่อเขาบ่บัดนี้
บ่แหล้วข้อยก็บ่ปากอะเนาะ
เจ้าก็ไปคือเก่า
ไป ไปจักสิว่าจั่งใดเขามาหาเนาะ
อืมเนาะแม่
มันก็พาไปอั่นไปนี่ไปแก้น้ำแก้ใน
แม่น อืม
มันก็ดีอยู่บักช่วยก็ได้
งามเฮ็ดเปิ้นเวินอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่
เอาเอาไปบูซาผู้ใดสิบูซานี่
ฮะ
บูซาบ่จ้า
ผมญาติบ่
บูซาบ่จ้าผมแม่ยวัดพระเขี้ยวแก้วเด้อนี่
เออ ป๊าดผม
ออกหลายอยู่อะ
บ่ปลายผมมันบ่ซ้ำกันเด้อนี่
บ่ เนาะแม่
แม่นบ่คะ
เป็นแบบว่าเป็นพระธาตุพู้นเดะแม่ผมเจ้า
เนาะคะ
อืม ป๊าดแม่ของเทย แม่ของเทยก็ช่างมาดีแท้น้อแม่ ของเทยก็ช่างมาดีแท้น้อเพิ่นได้พาขุดก่อลูกเป็นกะเทย
เออเลิศเอ้ ย
โสวัดเอ่ย
น่ะเว้าไปทั่ว
เอา
เพศว่าสิสองข้อยบอกแล้วว่ากะเทย้
โอๆๆๆเพิ่นโลด
เออเออเออสาวประเภท
เนาะค่ะ
จะบอกว่า
เออ
สอง
กระเทย
บ่เว้าบ่อายดอก
แม่ โอ้ติ
นอกจาก
แม่ของประเภทสองสมาดีแท้น้อ
เนาะ
สาวเพศสองสมาดีแท้น้อ
เราเร็วๆไหม เออ
เพิ่นได้พาขุดก่อลูกเป็นแนวนี้ เป็นจั่งซี้จั่งม่วนจั่งยินโสวัดเด้อค่ะบ้านอุดมพร เอ้าคือบ่เข้ากัน
เอามาเปลี่ยนฉัน
เพลงหยังล่ะแม่
จักเด้
บ่
เรื่องของเจ้าเนาะ
เจ้ของเจ้า
เพลงข้อยแต่งให้ใหม่ใหม่เลยเดะแม่
เนาะคะ
เพลง เพลงเจ้าเดะแม่เบิ่งสิร้องสู่ฟังแม่
ได้
หนูแต่งเพลงให้แม่วัดเดะ
ฟัง
แม่ฟังบ่ โสวัดตบมือนะแม่ฟ้อนนำ
เดี๋ยวค่ะ
โสอันตบมือกันนะแม่อ่ะ
หนึ่งสองสาม
เด้อโสวัดเป็นคนคู่บ้านฟ้อนแม่ โสวัดฟ้อนฟ้อน โส
ผมจะว่าสะดิ่งนะก็สิว่า
วัด เอาฟ้อนแม่ เดี๋ยวหนูสิร้องสู่ฟัง
เพิ่นเราจะว่าสะดิ่งนี่เด้อเนาะ
อันหนึ่งสองสามโสวัดเป็นคนคู่บ้านพ่ออยู่ถิ่นฐานอำเภอพรเจริญ โสวัดไม่อายไม่เขิน อยู่พรเจริญมาห้าสิบกว่าปี
มีหอดฮอน
ตอนแต่ก่อนนั้นเป็นกะลีพ่อเลาะหาซีนำวัดนำบา หลวงพ่อบำลือนั้นนะ ได้โปรดเมตตาสักคิวถาวร
เว้าไปเนาะบอกว่าอายดอกนั่งอีหยังจะว่าใส่มายินลายกัน
ได้ล่ะ
เอ้ยงามงาม
นี่ดิ
เอ้ยนี่นั่งเนี่ย
งาม
โอ้ย